วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเปลี่ยนพื้นปูนนะครับหน้าบ้านแบบนี้ให้เป็นพื้นกระเบื้อง แบบนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำขั้นตอนวิธีการรวมถึงวัสดุและก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ใช้ ในงานนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมๆกันเลย พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่บริเวณหน้าบ้านเนี่ยก่อนที่จะขึ้นไปบันไดหน้าบ้านแล้วก็เข้า บ้านของผมนะครับ ผมก็เลยอยากจะปรับปรุงนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยด้วยการปูกระเบื้องทั้งหมดเลย เพราะเป็นพื้นที่เนี่ยที่ต้องใช้งานบ่อยเดินผ่านบ่อยๆนะครับ ก็อยากจะให้แบบดูดีขึ้นมานะครับ โดยเริ่มต้นนะครับผมก็วัดขนาดของพื้นที่นะครับ แล้วก็มาคำนวณว่าขนาดพื้นที่เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราได้ขนาดแล้วของผมก็อยู่สักประมาณนะครับสิบตารางเมตรนะครับ เมื่อได้ขนาดของพื้นที่แล้วนะครับ ผมก็ไปซื้อวัสดุนะครับ ที่สำคัญเลยก็จะมีตัวนะครับปูนกาวซีเมนต์ผมก็เลือกใช้เป็นจิงโจ้เขียวนะครับ แล้วก็จะมีกระเบื้องนะครับ ที่เราก็ต้องเลือกลายเลือกขนาดนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ แต่ละลายแล้วก็แต่ละขนาดเนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งในงานนี้ผมเลือกใช้เป็นขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เซนนะครับ ในส่วนของปูนกาวที่ผมใช้ในงานนี้ก็จะเป็นปูนกาวซีเมนต์จิงโจ้เขียวนะครับ ซึ่งคุณสมบัติที่ดีของเขาเลยนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะติด กระเบื้องเนี่ยได้ขนาดที่ใหญ่ที่สุดถึง เก้าสิบคูณเก้าสิบ เซนติเมตรเลยนะครับ ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในรุ่นในรุ่นของปูนกาวสีเขียวแล้วนะครับที่ผมดูนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถใช้ได้กับงานที่เป็นทั้งงานพื้นแล้วก็ผนังนะครับ จะเป็นภายนอกแล้วก็ภายในก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ คุณสมบัติอื่นๆนะครับ อย่างเช่นสามารถใช้งานได้ดีนะครับ กับพวกที่เป็นแกรนิโต้หรือว่าหินอ่อนเนี่ยก็ได้นะครับผม แล้วก็คุณสมบัติหลังจากที่ผมใช้งานแล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำตอนใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาก็จะมีตัว ที่ต้องใช้อีกก็จะเป็นตัวยาแนวนะครับ แล้วก็ตัว spacer นะ ตัวที่เอาไว้กำหนดช่องว่างนะครับ อันนี้ก็ต้องซื้อมาด้วยนะครับ ต้องมีนะ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆก็จะเป็นพวก กระถางนะครับที่เอาไว้ผสมนะครับ ปูนกาวซีเมนต์ของเรานะครับ ตัวสว่านที่เอาไว้ปั่นปูนกาวนะครับ เกียงหวีนะครับ แล้วก็เกียงธรรมดาเอาไว้ตักปูนนะครับ ค้อนยางนะครับ เอาไว้เคาะตัวกระเบื้องของเรานะครับ แล้วก็อาจจะมีถุงมือนะครับ ใส่ป้องกันด้วยก็จะดีนะ เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับงานปูนงานกระเบื้องนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ให้เราเอาตัวปูนกาวซีเมนต์นะครับ ของจิงโจ้เขียวเนี่ยมาผสมกับน้ำนะครับ ในอัตราส่วนที่เขากำหนดนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการผสมในกระถางนะครับ แล้วก็ทำการปั่นเนื้อปูนเนี่ยให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องปั่นหรือว่าสว่านเนี่ยเราสามารถใช้เกียงเหล็กธรรมดาของเราก็ได้นะครับ คนเนื้อปูนของกาวซีเมนต์เนี่ยให้เข้ากันนะจะมีลักษณะเป็นเนื้อเหนียวลักษณะแบบนี้เลยนะซึ่งแบบนี้เนี่ยสามารถที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับ
ถัดมานะผมจะเลือกหนึ่งแนวก่อนนะครับแนวที่ผมจะทำการปูแนวแรกนะครับผมก็จะเลือกเป็นแนวที่ติดกับขั้นบันไดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเส้นที่ตรงอยู่แล้วนะครับผมแล้วเราก็จะปูแนวนี้ไปก่อนให้ยาวไปเลยนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับไอ้ตำแหน่งที่เราจะปูเนี่ยเราทำการใช้น้ำสะอาดนะครับเช็ด พื้นที่นะครับที่เราจะปูก่อนนะครับ ให้เท่ากับความกว้างขนาดของกระเบื้องของเรานะครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับเมื่อเราผสมตัวปูนกาวนะครับของจิงโจ้เขียวเสร็จแล้วนะครับให้เราทิ้งไว้ประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับเพื่อเป็นการนะครับให้ตัวปูนเขาเนี่ยนะครับมีการ ทำปฏิกิริยากันนะครับพร้อมที่จะใช้งานนะครับแล้วก็ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมบอกผมจะ ปูแนวนี้ไปนะครับซึ่งผมก็จะปูแบบชิดกับแนวของตัวบันไดนี่แหละแต่ตรงนี้นะครับผมจะไม่ปูที่ไม่ชิดแบบนี้นะเพราะว่า จะเห็นว่าไอ้ตรงนี้มันอาจจะไม่ตั้งฉากกันนะผมจะเผื่อระยะไว้เพื่อที่จะนะครับเอาไว้ตัดกระเบื้องนะครับ ตัดกระเบื้องมาใส่อีกทีนึงตรงนี้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราปูไปแบบนี้นะมันจะเกิดช่องว่างช่องว่างตรงนี้เยอะนะครับเห็นไหมแล้วมันจะตัดกระเบื้องยากนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากแนะนำนะผมจะปูเผื่อมานะครับ ประมาณนี้แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะตัดกระเบื้องมา วางอีกทีนึงนะครับ
จากนั้นนะครับให้เราเอาปูนกาวซีเมนต์ของเราเนี่ยนะครับใส่ให้เต็มพื้นที่ที่เราจะปูกระเบื้องเลยนะครับ
นี่นะครับเราก็เกลี่ยนะครับตัวเนื้อปูนกาวนะให้เต็มพื้นที่นะครับที่เพียงพอจะปูกระเบื้องนะครับแล้วก็เราจะใช้เกียงหวีนะครับตัวนี้นะครับทำการปาดนะครับ แบบนี้นะครับเอียงประมาณสักสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าองศานะครับแล้วก็ปาดแบบนี้เลยนะครับ ตัวเกียงหวีเนี่ยจะเป็นตัวนะครับเกลี่ยเนื้อปูนนะครับให้มีความเท่ากันแล้วก็เสมอกันนะครับ นี่ครับปาดแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูการ ทำที่กระเบื้องบ้างนะครับ ต่อมานะที่ตัวกระเบื้องนะครับเอามาวางบนนะครับ ตัวถังที่เราเตรียมไว้นะครับแบบนี้จากนั้นเราก็ตักปูนนะครับใส่ให้เต็มแล้วก็เกลี่ยให้ให้ทั่วนะครับ เกลี่ยทั่วหน้าแล้วนะเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับใช้ตัวเกียงหวีนะครับทำการกรีดนะครับ กรีดเลยนะครับ นี่นะครับจากนี้แบบนี้นะครับ จะกรีดแนวไหนก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะยกตัวนี้ไปวางนะพื้นที่ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ
เราก็เอากระเบื้องที่ได้ใส่ตัวปูนกาวแล้วนะครับมาวางพื้นที่ที่เราได้ เตรียมไว้แล้วก็ใช้ค้อนเคาะนะครับให้แนบสนิทกับพื้นปูนเลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้เราใช้ตัว spacer นะครับ ตัวที่จะเอาไว้กำหนดร่องนะครับ เสียบเข้าไปด้วยนะครับตำแหน่งนะครับที่ชิดอยู่กับตัวบันไดนะหรือว่าตำแหน่งที่ระหว่างแผ่นนะครับ
ต้องบอกว่าตัว spacer เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยกำหนดร่องนะครับระหว่างแผ่น ของตัวกระเบื้องนะครับ ให้มีร่องที่มีขนาดเท่ากัน แล้วก็จะสามารถนะครับทำให้เราเนี่ยยาแนวลงไปได้นะครับ
ถัดมานะครับ เราก็จะใส่ spacer นะครับ เหมือนเดิมนะครับสองมุมนี้นะครับ มุมนี้นะครับ แล้วก็จะต้องมีตรงนี้ด้วยนะครับ ระหว่างแผ่นเองนะครับ เสียบเข้าไปเลย นะครับ หัวท้ายนะครับ แบบนี้แล้วเราก็ดัน นะครับ ให้ชน นะครับ ทั้งสองฝั่ง นี่ครับ ส่วนความเสมอผิวนะครับ ให้มือสัมผัสแบบนี้ก็พอนะครับ เราก็จะรู้แล้วมันไม่ไม่ ไม่สูงกว่ากันนะครับ มันจะเสมอกันเนี่ยแค่นี้นะครับ ก็จะรู้แล้วนะครับ
จากนั้นผมก็ได้ทำการปูกระเบื้องต่อจนสุดของแนวของบันไดเลยนะครับ
นี่นะครับหลังจากที่เรานะครับ ปูกระเบื้องมาได้จนระยะหนึ่งนะครับ มันจะสุดขอบแนวตรงของบันไดแล้วนะครับทีนี้ผมจะปูต่อนะครับ ผมก็เลยต้องใช้เป็นเหล็กเส้นที่มันตรงๆแบบนี้นะครับ มาวางทาบกับตัวกระเบื้องแผ่นสุดท้ายนะครับ ที่มันหลุดจากแนวตรงของบันไดมาแล้วนะครับ แล้วก็หาอะไรดันไว้หน่อยนะไม่ให้มันขยับนะครับ ทีนี้เราก็จะเอากระเบื้องถัดไปเนี่ยมาปูต่อนะครับ ตามแนวของเหล็กเส้นนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับ ในการที่จะทำให้มันตรงเป็นเส้นเดียวกัน แนวเดียวกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากเราปูมาได้สักระยะหนึ่งนะ ที่ผมบอกจะปูเป็นแนวตรงยาวนะครับ จนถึงระยะที่เราไม่สามารถเอาอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยใส่ไปได้นะครับ ผมก็จะปูเป็นแนวนี้มานะครับ ซึ่งแนวนี้เนี่ยวิธีการหาฉากผมผมก็ใช้แนวของกระเบื้องของเขาเองนะครับ แผ่นสุดท้ายเนี่ยครับ แล้วก็หาเหล็ก ที่มีเส้นยาวๆนะครับ ตรงๆนะครับ ที่สามารถจะมาวางนาบนะครับ กับแนวของกระเบื้องของเขาได้นะ แนวนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาอีกนะครับ มาวาง มาวางกดตัว เหล็กเส้นของนี้ของเราไว้นะครับ ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะก่อแนวนี้ต่อนะครับ แนวนี้ต่อไปเรื่อยๆยาวๆมาเลยนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะก่อเพื่อชนกับ ตัวตำแหน่งของเหล็กที่เรานะครับเซตแนวฉากตั้งฉากกับตัวแนวนี้มาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้นะครับผม
หลังจากที่ผมไล่ปูกระเบื้องนะครับ ทั้งสองแนวที่ตั้งฉากกันแล้วนะครับ ผมก็เริ่มมาปูกระเบื้องที่อยู่บริเวณโซนตรงกลางต่อนะครับ ไล่ไปเลย
Spacer นะต้องเคลียร์ปูนในร่องนะครับที่อยู่ระหว่างร่องเนี่ยออกนะครับเพราะว่ามันจะเป็น ส่วนที่เป็นช่องว่างเนี่ยให้ยาแนวเข้าไปนะครับถ้าเกิดเราไม่เคลียร์เนี่ยแล้วปูนมันแห้งแล้วเนี่ยนะครับ มันจะทำการเอาออกยากนะครับดังนั้นก่อนที่เราจะใส่ spacer เนี่ยเราต้องนะครับขูดเอาตัวปูนที่อยู่ในร่องเนี่ยออกนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ spacer เข้าไป นะครับผม เพื่อเวลาเรายาแนวแล้วมันจะได้ใส่ง่ายๆนะครับผมจะได้ไม่ต้องมาขูดที่หลัง
อีกคุณสมบัติที่ดีของปูนกาว ซีเมนต์นะครับจิงโจ้เขียวตัวนี้ที่ผมได้ลองใช้นะครับก็คือเวลาเรากรีดร่องนะครับที่ตัวเนื้อปูนเขาเนี่ยนะครับ มันจะไม่ขาดนะเพราะว่าเนื้อปูนเขาเนี่ยมีความเหนียวนะครับ นะครับจะเห็นว่าร่องเนี่ยก็จะเป็นร่องที่สวยนะครับแล้วก็ไม่ขาดเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับคุณสมบัติที่ต้องบอกว่าดีมากๆนะทำให้งานเราเนี่ยทำงานได้รวดเร็วก็คือว่า ตัวเนื้อปูนเขาเนี่ยนะครับมีเวลาในการเซตตัวเนี่ยที่อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับมันทำให้เราสามารถที่จะปูกระเบื้องได้ทีนึงเนี่ยหลายๆแผ่นนะครับแล้วเราค่อยมาปรับแนวกระเบื้องที่หลังได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อดีที่ผมได้ทดลองใช้แล้วก็ต้องบอกว่า ดีเลยนะครับทำให้เราเนี่ยปูกระเบื้อง ทีละหลายๆแผ่นนะครับไม่ต้องมารอ ปูทีละแผ่นแล้วก็จัดแนวนะครับเราสามารถที่จะ ปูไป สามสี่ แผ่นแล้วก็ค่อยกลับมาจัดแนวใหม่ได้นะครับ อีกอย่างนะครับในงานปูกระเบื้องครั้งนี้เนี่ยของผมเนี่ยนะครับก็จะใช้ระดับของพื้นปูนเก่าเป็นเกณฑ์นะครับ ผมก็จะปูกระเบื้องทับพื้นปูนเก่าไปเลยไม่ว่าจะเป็นระดับแนวเอียงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเอียงตามระดับของพื้นปูนเก่าของเรานะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นวิธีการที่ปูไม่ยากนะครับโดยใช้ปูนกาวซีเมนต์อย่างที่ผมใช้ในคลิปเลยนะครับต่อมาก็จะมีในส่วนที่ต้องตัดกระเบื้องนะครับเพื่อที่จะไปใส่ในตำแหน่งที่มันไม่เต็มแผ่นอันนี้ผมก็ใช้วิธีการใช้เป็นลูกหมูใส่ใบ ตัด กระเบื้องนะครับแล้วก็ตัดตามขนาดต่างๆนะครับโดยเราต้องวัดขนาดของตำแหน่งของกระเบื้องแต่ละแผ่นแล้วก็มาตัดเพื่อที่จะเอาไปใส่ในตำแหน่งที่มันเป็นช่อง ว่างอยู่นะครับเล็กๆนะครับ ก็อาจจะมีวิธีการตัดหลายวิธีนะครับมีเครื่องมือต่างๆที่ช่วยได้ก็ลองหาดูนะครับแต่ของผมก็ใช้เป็นลูกหมูเลยนะครับใส่ใบตัด กระเบื้องแล้วก็ตัดนะครับแล้วก็มาใส่ในช่องต่างๆแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนะครับเราตัดแล้วก็ใส่กระเบื้องนะครับปูกระเบื้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็จะได้เป็นพื้นที่นะครับที่ปูกระเบื้องเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ในงานนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าใช้ปูน กาวซีเมนต์นะครับของจิงโจ้เขียวไปแค่สองลูกครึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าไม่เยอะนะครับแล้วก็ราคาลูกนึงเนี่ย ก็ตกประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ถือว่าไม่แพงนะครับลองเทียบราคาดูได้นะครับ เมื่อเราปล่อยนะครับตัวกระเบื้องทิ้งไว้สักหนึ่งคืนนะครับตัวกระเบื้องเขาเนี่ยแล้วก็ปูนกาวซีเมนต์ก็เริ่มแห้งแล้วเราสามารถที่จะ เอาตัว spacer ออกนะครับขูดตัวร่องเพื่อที่จะใส่ยาแนวครับซึ่งตรงนี้ผม ได้แนะนำวิธีการไปแล้วนะครับจากนั้นให้เราผสมยาแนว แล้วก็เอามาใส่ตามร่องของกระเบื้องเลยนะครับ อัดตัว ยาแนวเข้าไปในร่องเลยให้เต็มเลยนะครับ ก็วิธีการก็ น่าจะประมาณนี้นะ ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าจบแล้วนะครับ รอยาแนวแห้งก็ถือว่าสามารถที่จะใช้งาน พื้นที่ตรงนี้ได้แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าขั้นตอนตั้งแต่ต้นนะครับจนจบเนี่ยนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำเองได้นะครับ ลอง ลองดูเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นแนวทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการวัสดุนะครับต่างๆที่ผมได้ทำลงไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมได้ทำจริงแล้วก็เลยอยากจะมานำเสนอนะครับ เป็นแนวทางสำหรับ ใครที่อยากจะปูกระเบื้องด้วยตัวเองสามารถที่จะทำได้นะครับ เป็นการเปลี่ยนพื้นที่ปูนพื้นปูนเก่าๆนะครับ ให้เป็นพื้นกระเบื้องแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็ทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยดูดีขึ้นมาแล้วก็ใช้งานได้นะ ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณ สิบ ตารางเมตรเนี่ยนะครับ อยู่ประมาณสัก สามพัน สามพัน บาทได้นะครับ คร่าวๆเลย สามพัน บาทไม่เกินนะครับ เพราะว่าจะเป็นหนักที่ค่ากระเบื้อง ส่วนปูนกาวซีเมนต์นะครับ ของจิงโจ้เขียวที่ผมใช้เนี่ยก็ตกถุงประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ใช้ไปสามลูกอ่ะเต็มที่สามลูกนะครับ ความจริงเหลือครึ่งถุงนะครับ ก็ตกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ค่ากระเบื้องเนี่ยตกตารางเมตรละ ตารางเมตรละ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็รวมแล้วประมาณ สามพัน นะครับ อันนี้เป็นการปูกระเบื้องเองนะครับ หลังจากปูเสร็จแล้วก็ต้องบอกว่าพื้นเนี่ยนะครับแน่นเลยนะครับ ไม่มีช่องว่างหรืออะไรนะ เวลาเราเคาะเนี่ยมันก็จะแน่นเลยนะครับ ปูนกาวก็ สามารถทำงานได้ดีนะครับ น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใคร ที่เข้ามาดูหวังว่าจะนำไปเป็นแนวทางในการ ทำเองได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกวัสดุที่ใช้งานขั้นตอนแล้วก็ การนำมาใช้การปูกระเบื้องเองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ